คลิปนี้ก็จะพามาดูตลาดเย็นครับ อันนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะก็มีข้าวของ อาหารการกินมาขายเยอะแยะมากมายครับ ผักสดก็มีครับนี่ก็เป็นมะนาวเนาะ มะนาวออกเยอะมากเลยครับช่วงนี้แล้วก็พริกของพริกแห้งหอมกระเทียมครับตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นบางส่วนนะจะเป็นปลาทูเนาะ ก็เป็นบางส่วนครับที่ถ่ายมาให้ดูนะครับตลาดนี้จะเป็นตลาดใหญ่มากๆครับ เป็นตลาดสแกงามเนาะอยู่ตรง สามแยกสแกงามครับ ปกติคนก็จะเดินมาเดินเยอะแยะมากมายครับ แต่ช่วงนี้อาจจะคนอาจจะน้อยหน่อย หรือบางส่วนก็อาจจะยัง ไม่เลิกงาน เพราะว่ามันหยุดหลายคนก็ทำงานนะครับ ก็หลายคนก็หยุดหลายคนก็ทำงาน นี่แหละครับ คือวิถีของคนทำงานประจำก็ เลิกงานก็เดินตลาด ก็มีของสดของคาวนี่แหละครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่ตลาดนี้ ก็ใครสนใจอยากจะมาเดินตลาดเดินช็อปก็ มาได้ครับที่ตลาดสแกงามเนาะสำหรับคนไหนที่อาจจะอยู่ใกล้เคียงเนาะ ก็คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นผักสดเนาะ